มาเช็คดวงชะตาภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และข้อควรระวัง อย่ารอช้า ไปเช็คดวงกันสำหรับชาวราศีเมษทางด้านดวงการงาน จะมีงานที่ราบรื่น งานที่ดี เจริญ เพราะได้รับความร่วมมือดี เพราะมีหุ้นส่วนผู้ร่วมงาน ได้งานที่พอใจ แต่ก็ยังต้องวิ่งเต้น ติดต่อจึงจะได้งาน การเจรจาใดๆ จะสำเร็จ พอใจทั้งสองฝ่าย การแลกเปลี่ยน ยื่นหมูยื่นแมว จะราบรื่น ถ้ามีปัญหาจะมีคนช่วย ให้สร้างมิตรภาพเข้าไว้ ทางด้านดวงการเงิน เป็นคนหาเงินเก่ง ช่วงขาขึ้นทำเงินได้มาก เป็นคนมีไฟในการหาเงิน มีเงินเข้าคล่อง ไม่ขาดมือ สร้างฐานะได้ดี อาจมีรายจ่ายด่วน ต้องวิ่งเต้น ทำให้ต้องเร่งหมุนเงิน ทางด้านดวงความรักสำหรับคนโสด พบรัก เพราะเกื้อกูลกัน บางคนรักสมหวัง เพราะทุ่มเท เปเก่ง มีคนมาชอบ มาขอความรัก รอพิจารณา สำหรับคนมีคู่ นิยามรักช่วงนี้คือการให้และรับที่เท่าเทียมกัน อย่าลืมตอบแทนสิ่งที่คนรักทำให้ สำหรับคนทำผิดจะได้รับโอกาสแก้ตัว ทางด้านดวงสุขภาพ จงทำใจให้เบิกบาน ลดความเครียด ป้องกันสุขภาพเสื่อมโทรม ทางด้านข้อควรระวัง ต้องตั้งสติให้ดี ไม่ใจลอยเป็นอันขาด เพราะมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุจากความเหม่อลอย จนทำให้บาดเจ็บและเสียทรัพย์ได้ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและการบาดเจ็บด้วยการบริจาคเลือด หรือร่วมบริจาคเครื่องมือในการผ่าตัด หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน